ตั้งแต่หัวค่ำครับ
โอ้วันนี้ท่านไม่นอน
ไม่นอนครับ ไม่นอนไม่นอน
ท่านรอนอนพรุ่งนี้
ครับไม่นอนครับให้กำลังใจลูกหลานครับ
ต้องเชียร์ก่อนต้องเชียร์ก่อน
นี่ทางด้านมุมแดงครับ
ไม่นอนสิวันนี้เพราะว่าเป็นวันใหม่แล้วตอนนี้6
ลำ
ทุ่ม
<laughs>
<laughs> เป็นวันที่9เลยนะ
ครับนี่ แดงนี่มีทีมงานเสียนเดชขุขัน
ครับ
นี่ตีใหญ่อัครบุตรป่าเจาะ
โอ้
พันมาลีนี่ลุ้นครับ
FC DJ Joy DJ Joy ก็เป็น FC ท่านเหมือนกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กันตลอด ทางด้าน Facebook แล้วก็เพจของ DJ Joy ทัศนีกัญจลีนะคะฝั่งน้ำเงินนี่ทีมงานครูไกลทีมงานหัวหน้าคณะเสียพล พ่อแอดในการสนับสนุน ครูเอ็นเทวริศนี่เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน อูล่าสุดนี่ไม่ว่าจะเป็นชนะเจ้าเล่าปีชนะเจ้าปากกายแก้ว
ครับ
ชนะเจ้าตี US โอ้โหนี่คือประวัติของทางด้านเพชรจักราชทอหามลิยิมน้ำเงิน
ครับ ครับ แดงนี่ ดีกรีแชมป์ของชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มนะครับล่าสุดก็คว้า500,000นะครับโดยการเอาชนะเพชร
ครับ
พยัคฆ์ทอหามฤทธิ์ยิมนะครับที่เราออกเมื่อวันที่ 21 ครับเจ้าของสีเสื้อครับนี่ขึ้นมาเองครับทางด้านของ
เซียนเดชขู่ขัน
ฟ้าประธานวงมหาสว่างภพนะครับ
ชื่อเฟซเพิ่น
ครับ
น้ำเงินครับน้ำเงินใครแสบตาแสบตาเหี่ยวแสบตามาก
น้ำเงินนี่ให้จับตาที่ข้อมือทั้งสองข้างเลยครับ นี่คือ
คนหักคนแพงของสายสิงห์คาถา
คุณแชมป์สรจารุวรรณ
ครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งคุณจอยคู่นี้ย้ำเลยครับแดงลำน้ำมูลเซนเดชขุขันน้ำเงิน
จ้า ครับ
เพชรจักราชทอหามฤทธิ์ยิมเฉพาะเงินเดิมพัน600,000 มัดจำอีกข้างละหมื่นเป็น620,000คู่นี้ให้จับตาให้จับตา
ครับ จับตาอีกแล้วครับท่าน ชมยกที่หนึ่งจ้า
มาดูครับศึก รวมใจสามัคคีสร้างสรรค์สิ่งดีสู่ชุมชนครั้งที่3นะครับ ใครที่ไม่ได้มาดู วันนี้นะครับต้องบอกว่าเสียดายครับ
สุดยอดยกเครดิตให้กับทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดทีมงานผู้ประสานคู่มวยไม่ว่าจะเป็นคุณโอนกฤษณาทนายวันชัยท่านทนายธนรินทร์พงษ์เพชร
ครับ
ทีมงานคุณภาพ
คุณที่ชั่งน้ำหนักพิกัด 28.5 กิโลกรัมนะครับ
ครับ
แดงนี่ซ้อมอยู่ค่ายปอสันติที่โพสีสุวรรณนะครับ มีเสียนเดชคู่ขันให้การสนับสนุนนะครับ ส่วนน้ำมันนี่ซ้อมทอหามณิจิมนะครับที่อรัญญประเทศ เอา วันนี้มี เสียพ้นนะครับนี่เสียพ้นคมขำ มาลุ้นครับทีมงาน ที่ปรึกษาท่านนายกแอดครับ ณรงค์ศักดิ์ศรีดำเอาให้กำลังใจสท.ไพบูลย์ นี่ทีมงานของ ท่านจรูนศรีเมืองครับประธานสภาเทศบาลตำบลโพยุนี่ก็ลุ้นนะครับ คู่นี้นี่ ใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ศักดิ์ศรีสองค่ายครับ ศักดิ์ศรีของทั้งสองค่ายเลยครับ ได้รับน้ำมูลนี่ครับน้ำเงินเพชรจักราชครับ โอ้600,000ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพักยก77ครับนี่ทีมงานคุยนอกสังเวียนปุ๋ยนกปากห่างด้วยครับร่วมรายงานข่าวครับบริษัทสมฤทธรานสปอร์ตจำกัด ทีมงานรัตนบริการครับนี่ห้างส่วนจำกัดปรินาคาเซ็นเตอร์คลินิกหมอสุทัศน์การแพทย์ แล้วก็มีมวยหูรุ่น7สีครับ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งผ่านไปนะคะ นี่คือบรรยากาศมวยดีมวยมัน เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ คู่ต่อไปขึ้นมารอมาเตรียมครับเป็นหน้าที่ของเพชรกลางนา
ครับ
ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์จะเจอกับทะเลเงิน ปออ่าวทะเลบางเสร่ไปกับ 12,000 สำหรับเพชรกลางนาทะเลเงิน
แดงนี่มีพี่ดลินวรรณวงศ์ครับ ท่านประมูลยกยศครับลุ้นครับผอ.จำนานไพบูลย์นะครับผอ.จากโรงเรียนจันลมนะครับ มีท่านรองสายยันสถานพงหัวเสือครับ คู่นี้นี่ต้องขอบคุณเซนเดชขุกขันครับสีสันเยอะครับเซนเดช นี่คนหนุ่มรุ่นใหม่ครับ วงการมวยศรีสะเกษนี่ต้องรู้จักนะครับ นัดต่อไปครับลำน้ำมูลนี่จะมีรายการชกที่ทางฝั่งสำนักบกนะครับวันที่ 20รายการนี้มีพักยก77ให้การสนับสนุนครับวันที่ 20 นี้จะเจอกับลิงลม สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับทางด้านของลำน้ำมูลส่วนเพชรจักรราชโอ้ถือว่าดาวดังจาก ทะเลฝั่งตะวันออกครับมีรายการชกต่อเนื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถูกคู่เลยครับถูกคู่ โอ้นี่ครับ เสี่ยบอส โอ้ เจ้าเพชรพยัคฆ์ครับเชียร์ นักชกร่วมค่ายครับอ้าวยกสองครับคู่นี้เราจะไม่บรรยายเยอะเลยครับ
ครับผมเน้นให้ท่านดูท่านชม
เราจะไม่บรรยายเยอะนะครับ
หน้าที่ของนักมวย ชกบนเวที
ครับ
แดงก็ลำน้ำมูลเซียนเดชผูกขันน้ำเงินก็เพชรจักราชทอหามริยิมยกสอง
คู่นี้นี่ ติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับไปดูย้อนหลังเลยครับ ติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับโอ้เอา เอา เอา โอ้ยตาม ทวีชัยบอกต้องดูครับ แต่นับนะครับ โอ้